อาหารเสริมที่คน สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ควรจะกินนะคะ แล้วก็วีน่าก็กินเอง แล้วก็ตัวไหนที่กินแล้วได้ผลดีนะคะ แล้วก็จะยังกินต่อไปนะคะ วันนี้วีน่าจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะว่า เอ๊ะ จะกินตัวไหนดีนะคะ ถ้าเกิดอายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ และตัวที่หนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องกินนะคะ และวิน่ากินแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ก็คือคอลลาเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนในรูปแบบที่เป็นผงนะคะ หรือว่าแบบเป็นเม็ดนะคะ แต่ที่สำคัญจะต้องดูเรื่องน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไปกินแบบที่มี gummy นะคะ เป็นพวกแบบ เอ่อ gummy candy ที่อร่อยๆนะคะ น้ำตาลอาจจะสูงนะคะ เพื่อนจะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วย แต่สำหรับวิน่านะคะ สี่สิบ ขึ้นนะคะ คอลลาเจนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวเรื่องผมนะคะ และรวมถึงข้อต่อต่างๆค่ะ และอาหารเสริมตัวที่สองนะคะ ที่พี่น่าจะกินต่อไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดนะคะ ก็คือวิตามินรวมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดบางครั้งนะคะ เรากินอาหารปกติ เราอาจจะได้วิตามินไม่ครบ และบางครั้งเราไม่ได้ออกแดดนะคะ วิตามินดีเราก็อาจจะไม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คือแคลเซียมนะคะ ในวิตามินรวมนะคะ จำเป็นมากๆนะคะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ และอาหารเสริมอย่างที่สามนะคะ ที่พี่นากินแล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็ยังจะกินต่อไปนะคะ คือโปรตีนค่ะ ซึ่งโปรตีนเสริมนะคะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่อยากจะกินอกไก่กินเนื้ออะไรเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เพื่อนทานโปรตีนเสริมก็จะช่วยได้เยอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องผิวพรรณนะคะ ปีหน้าก็จะยังทานโปรตีนเสริมต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอาหารเสริมอย่างที่สี่นะคะ ที่ตัวนี้สำคัญมากนะคะ ใครๆก็ต้องกินตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากสุขภาพดีไม่ป่วยนะคะ แล้วก็อายุยืนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆที่คนไทยจึงไม่รู้ค่ะ และอาหารเสริมตัวที่สี่นะคะ ที่ดีและไม่น่าจะกินต่อไปเรื่อยนะคะ ก็คือแมกนีเซียมค่ะและทำไมมันไม่มีในวิตามินรวมเหรอ ทำไมจะต้องมากินแมกนีเซียมอีก เพราะว่าในวิตามินรวมนะคะ มันจะมี แต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นการกินแมกนีเซียมนะคะ ถือว่าสำคัญนะคะ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายใช้แรงงานใช้กล้ามเนื้อ เพราะว่าแมกนีเซียมนะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อเพื่อนผ่อนคลายหลับสบายนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องระบบประสาทด้วยค่ะ พอเราแก่ตัวมานะคะ สี่สิบ ขึ้นนะคะ จะเริ่มรู้สึกปวดตึงส่วนต่างๆนะคะ แมกนีเซียมจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ การทานแมกนีเซียมจะต้องทานให้ถูกเวลาด้วยนะคะ ถ้าเกิดทานผิดนะคะ มันก็จะมีผลเสียนะคะ ทำให้เพื่อนๆเหนื่อยทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ และอาหารเสริมอย่างที่ห้านะคะ ที่พี่นาจะไม่หยุดกินนะคะ แล้วก็กินเรารู้สึกดีและได้ผลนะคะ ก็คือน้ำมันปลาค่ะ ซึ่งการทานน้ำมันปลานะคะ มีไขมันที่ดีนะคะ ช่วยให้ไขมันในร่างกายเราเนี่ยสมดุลนะคะ วิน่าตรวจทีไร ไขมันที่ดีนะคะ ก็สมดุลตลอดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครออกกำลังกายนะคะ กินโปรตีนคู่กับไขมันดีหลังออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้เพื่อนลดปวดได้เร็วมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ โอเมก้าสามนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบสมองนะคะ คนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นเนี่ย จะต้องเริ่มเตรียมสมองนะคะ เราจะได้ความจำดีความจำไม่เสื่อมค่ะ และนี่ก็เป็นห้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่วิน่ากินแล้วดี กินแล้วอยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะยังกินต่อไปนะคะ โดยที่ ซื้อมากินแล้วไม่รู้สึกแบบเสียเงินทิ้งนะคะ ไม่ได้ให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ